เศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะเล่มสามแรงเอในขณะที่คาตารีนากำลังสนุกอยู่กับเรื่องราวมากมายของงานโรงเรียนเธอกลับต้องจับพลัดจับผลูขึ้นแสดงละครเวที แต่หลังจากงานเลิกสิ่งที่เกิดขึ้นเธอกลับโดนลักพาตัวไปเล่มนี้เนื้อเรื่องจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนแรกที่เป็นเรื่องงานโรงเรียนส่วนที่สองจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่โดนลักพาตัวไป ถึงแม้ว่าตัวเนื้อเรื่องจะไม่มีอะไรมากมายพอจะเดาเดาทางได้แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือการเขียนถึงตัวละครอื่นๆที่สลับไปมาแสดงถึงความรู้สึกในใจตนที่มีต่อตัวนางเอก ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ที่ใช้ประโยชน์จากงานเขียนซึ่งถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนโดยการใช้ตัวละครต่างๆเล่าถึงความรู้สึกของตัวเองถึงจะเหมือนต้องอ่านบางฉากซ้ำสองรอบก็ตาม เพราะว่าถ้าเป็นมังงะหรือแอนิเมชันเรื่องจะโดนเล่าโดยผู้เขียนมากกว่ามีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากขึ้นปีสองพวกของคาตารีน่านางเอกก็เข้าสู่การจัดงานโรงเรียนซึ่งจะจัดทุกสองปีครั้งทำให้เหล่าคณะกรรมการนักเรียนทั้งหลายต้องยุ่งกับการทำงานยกเว้นเพียงคาตารีน่าคนเดียวที่ไม่ใช่คณะกรรมการนักเรียน ในตอนแรกคาตารีน่าคิดที่จะเสนอเปิดร้านขายผักที่เธอปลูกแต่กลับโดนทุกคนคัดค้านมาเรียนางเอกของเกมจีบหนุ่มจึงเสนอจะทำขนมโดยใช้ผักของคาตารีน่าคาตารีน่าจึงเสนอออกร้านขายขนมที่ทำจากผักทำให้จีออโด พระเอกหนึ่งในพระเอกของเกมจีบหนุ่มองค์ชายอันดับสามที่เป็นประธานนักเรียนจึงต้องจำใจอนุญาตในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำกิจกรรมงานโรงเรียนอยู่คาตารีน่าที่ว่างๆจึงออกไปเดินเที่ยวกับเพื่อนๆของเธอ ส่วนมากเธอมักจะแวะกินขนมและได้ซื้อฝากถึงทุกคนที่คณะกรรมการนักเรียนแต่หนึ่งในเพื่อนของเธอกลับเสนอให้ซื้อบางอย่างเป็นของที่ระลึกด้วย คาตารีน่าที่สะดุดใจยังเข็มกลัดชิ้นหนึ่งที่มีหินสามารถเปลี่ยนสีได้จึงซื้อมันไว้เก็บเป็นของที่ระลึกจากเทศกาลงานโรงเรียนในระหว่างทางที่จะไปหามาเรียคาตารีน่าได้พบกับราฟาเอล ซิริอุสอดีตประธานนักเรียนผู้ใช้เวทธาตุความมืดปัจจุบันได้ทำงานอยู่กระทรวงเวทมนต์จึงได้เข้ามาพูดคุยก่อนที่จะได้เจอกับมาเรียที่ขายขนมจนหมดแล้วมาหาเธอพอดี ราฟาเอลจึงได้บอกถึงอนาคตของมาเรียที่จะเข้ากระทรวงเวทมนต์กระตุ้นความสนใจให้กับคาตารีนาที่ยังไม่อยากถูกบังคับแต่งงานหลังจากเรียนจบเธอจึงคิดจะเข้ากระทรวงเวทมนต์ด้วย ดอกจันตรงนี้มีบทแทรกของราฟาเอลถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคาตารีนาเขาที่หลงรักคาตารีนาได้วางแผนพูดถึงเป้าหมายของมาเรียหลอกใช้นิดๆเรื่องที่เธออยากเข้ากระทรวงเวทมนต์ เพราะอยากอยู่ใกล้ๆคาตารีนาหลังเรียนจบเพื่อใช้เป็นการจูงใจคาตารีนาให้เข้ากระทรวงเวทมนต์ด้วยเพราะเขาก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดเธอเหมือนกัน หลังจากที่เที่ยวเพลินจนเลยเวลาและได้รับการเตือนจากเพื่อนคาตารีนาจึงได้ไปหาคีธน้องบุญธรรมหนึ่งในพระเอกของเกมจีบหนุ่มกับแมรี่คู่มั่นองค์ชายอันดับสี่ ที่รับผิดชอบนิทรรศการประวัติศาสตร์อาณาจักรและงานวิจัยเวทมนต์คาตาริน่าที่เอาของกินมาเยอะเธอที่ทานไม่หมดจึงใช้วิธีที่เคยใช้กับคีธคือแบ่งกันกินคนละครึ่งโดยเธอจะเอาส่วนที่แบ่งให้ป้อนใส่ปากคีธ แมรี่ที่เห็นจึงมองเขม็นด้วยความไม่พอใจบอกว่าคีธอาศัยความเป็นพี่น้องฉวยโอกาสคีธก็สวนกลับว่าแมรี่ก็อาศัยที่เป็นเพศเดียวกันแต่คาตารีน่าเห็นถึงทั้งสองคนพูดคุยกันจึงเข้าใจผิดคิดว่าทั้งสองแอบชอบกัน ซึ่งทั้งสองก็รีบปฏิเสธทันทีดอกจันตรงนี้จะมีบทแทรกของคีธที่แสดงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคาตารีน่าเขาที่ไม่มีความกล้าจะแตะเนื้อต้องตัวเธอเหมือนกับจีออโดจึงอยากจะใกล้ชิดกับคาตารีน่าเล็กๆน้อยๆบ้าง โดยการให้เธอเป็นฝ่ายเข้าหาเขาแทนคือการขอให้ป้อนอาหารให้ แถมตรงนี้ยังมีการตกลงร่วมมือกันอย่างลับๆระหว่างคีธกับแมรี่เพื่อรับมือกับจีออโดอีกด้วย ต่อมาคาตารีน่าจึงไปหาโซเฟียหญิงสาวเผือก ที่รับผิดชอบละครเวทีแต่เธอก็ได้พบกับนิโคลพี่ชายโซเฟียหนึ่งในพระเอกของเกมจีบหนุ่มที่เป็นหนุ่มหล่อยิ้มยาก โซเฟียที่ต้องการช่วยเหลือยังพี่ชายที่เรียนจบไปแล้วกับคาตาริน่าจึงเสนอให้ทั้งคู่ลองซ้อมละครด้วยกันซึ่งในระหว่างที่ซ้อมคาตารีนาที่พูดผิดกลายเป็นบอกรักนิโคลแทนเจ้าชายจึงทำให้นิโคลเผลอลืมตัวกอดเธอ ดอกจันตรงนี้มีการกล่าวถึงความรู้สึกของนิโคลที่ถึงแม้เขาจะรักคาตารีน่าแต่ไม่คิดจะแย่งชิงมาจากจีออโดแต่ในระหว่างที่ซ้อมละครเมื่อพบถึงคาตารีน่าเรียกชื่อผิดเป็นบอกรักเขา จึงทำให้เขาทราบถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองคืออยากจะครอบครองเธอเหมือนกัน ต่อไปคาตาริน่าจึงไปหายังจีออโดแต่ในระหว่างที่พูดคุยกับปรากฏยังอลันหนึ่งในพระเอกของเกมจีบหนุ่มองค์ชายอันดับสี่ มักจะเข้ามาขัดขวางเสมอและแสดงความสนิทสนมกับคาตารีนาทำเอาจีออดอดออกอาการหึงหวงไม่ได้ก่อนที่จะได้พบกับเจฟฟรีย์องค์ชายอันดับหนึ่งกับเอียนองค์ชายอันดับสองที่มาพร้อมกับคู่มั่นของพวกเขาคือซูซานนา คู่มั่นเจฟฟรีย์และเซรีนาคู่มั่นเอียนก่อนที่ทั้งหมดจะไปดูละครเวทีกันดอกจันตรงนี้มีการกล่าวถึงความรู้สึกของอลานหลังเหตุการณ์ที่คาตารีนาโดนเวทแห่งความมืดหลับไป ทำให้เขารู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองว่ารักเธอเช่นเดียวกันและเขาก็ได้รับปากกับแมรี่ที่คิดว่าเธอไม่อยากจะเสียเพื่อนไปจะช่วยขัดขวางยังจีออโดในเวลาที่อยู่กับคาตารีนาด้วยใช้เป็นข้ออ้าง แต่ในระหว่างที่กำลังจะแสดงละครกับปรากฏว่านักแสดงคนหนึ่งซึ่งแสดงบทเป็นพี่สาวใจร้ายไม่สบายคาตารีนาจึงต้องตกกระไดพลอยโจรร่วมแสดงไปด้วย คาตารีนาที่จำยังบทไม่ได้จึงเผลอแสดงบทของตัวคาตารีนาที่เป็นนางร้ายของเกมออกไปทำเอาทุกคนตกตะลึงถึงฝีมือในการแสดงของเธอหลังจากเสร็จสิ้นงานแสดงคาตารีนาที่กระหยิ่มยิ้มย่องถึงกับลองโพสหน้ากระจกจนลืมเวลา ก่อนที่จะมีหญิงสาวคนหนึ่งมาเรียกเธอบอกว่าจะนำไปยังงานเต้นรำ คาตารีนาที่เดินตามอีกฝ่ายไปจนถึงนอกโรงเรียนรู้สึกสงสัยจึงถามออกไปก่อนที่จะหมดสติไป ดอกจันในตรงนี้กล่าวถึงความรู้สึกของจีออโดที่พยายามจะใกล้ชิดกับคาตารีนาแต่มักจะมีคนอื่นเข้ามาขัดขวางเสมอพร้อมทั้งมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว และยิ่งได้เห็นฝีมือถึงการแสดงของคาตารีนาเขาก็ยิ่งรู้สึกหลงรักเธอเพิ่มขึ้นไปอีก คาตารีนาที่ฟื้นขึ้นมาโดยมีเมดสาวที่ชื่อลานาช่วยดูแลถึงทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะได้ทราบความเป็นจริงว่า คนที่ลักพาตัวเธอมาคือเซรีนาแต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรกันมากกว่านั้นเซรีนากลับโดนยังรูฟัสพ่อบ้านของเธอชิงพาตัวออกไปก่อนคาตารีนาที่โดนลักพาตัวกลับใช้ชีวิตเหมือนกับไม่มีอะไร กินอาหารและนอนอย่างมีความสุขพร้อมทั้งพูดคุยอย่างสนุกสนานกับลานาแต่ทางด้านเซรีนากลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกผิดกังวลและกินอะไรไม่ลงเสียมากกว่า จนกระทั่งตอนกลางคืนเซรีนาได้มาหาคาตารีนาและบอกเหตุผลที่เธอลักพาตัวคาตารีนามาเพราะต้องการให้จีออโดถอนตัวจากการครองราชย์เพื่อให้เอียนได้ครองราชย์แล้วหลังจากเกิดเรื่องเธอจะยอมรับผิดเอง คาตารีนาจึงถามถึงสาเหตุทำให้รู้ว่าตัวของเซรีนาที่มีปมในใจคิดว่าเอียนไม่รักเธอแล้วเธอไม่คู่ควรกับเขาจึงคิดที่จะเสียสละตนเองช่วยให้เขาสมหวัง แต่คาตารีน่ากลับพูดให้เซรีน่าลองไปถามยังความรู้สึกที่แท้จริงกับเอียนก่อน เพราะคำพูดของคนรอบข้างในแวดวงขุนนางมันเชื่อถือไม่ได้ เซรีน่าที่รู้สึกเชื่อใจคาตารีน่าจึงคิดจะปล่อยตัวเธอไป แต่กลับหมดสติไปก่อน เพราะรูฟัสได้ปรากฏกายออกมาวันต่อมารูฟัสได้รับผิดชอบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของคาตารีน่าแทนลานา ทำให้เขาพูดคุยและทำความรู้จักกับคาตารีนาที่ดูไม่เหมือนลูกสาวขุนนางทั่วไป ทั้งยังดูเป็นกันเองไม่รังเกียจคนจน ทั้งยังบอกถึงตัวของรูฟัสที่มุ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจอดีตเท่ดี จนทำให้เขานึกถึงยังคนที่เคยตั้งชื่อให้เขา รูฟัสยังได้เล่าถึงอดีตของเขาที่เกิดในสลัม จนสุดท้ายโดนพ่อค้าทาสจับตัวมาขายเป็นทาสรับใช้เมสัน ขุนนางคนหนึ่งที่ต้องการจะให้เจฟฟรีย์ครองราชย์ ส่วนสาเหตุที่เขามีเวทแห่งความมืด เพราะเมสันที่ทราบถึงเวทแห่งความมืดต้องการที่จะให้เขาใช้เวทแห่งความมืดบงการผู้คน แต่กลับไม่มีพลังมากพอที่จะใช้กับคนที่มีพลังเวทสูงสูงอย่างเอียนและจีออโดได้ จึงเปลี่ยนแผนมาลักพาตัวคาตารีน่าและเข้าทางเซรีนาที่พลังเวทอ่อนแอแทน นอกจากนี้รูฟัสยังเล่าเรื่องของเขาที่เดินทางไปยังอาณาจักรต่างๆจนทำให้คาตารีน่าสนใจและอยากจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ถึงขนาดมอบเข็มกลัดให้แทนคำสัญญา บอกถึงสีของดวงตาที่สวยงามของอีกฝ่ายเหมือนกับสีของเข็มกลัดตรงนี้เองทำเอารูฟัสผลักยังคาตารีน่าลงบนเตียงก่อนที่จะโดนยังลานาเข้ามาขัดจังหวะก่อน ตอนกลางคืนรูฟัสได้มาหาคาตารีน่าเพื่อลาจาก ก่อนที่พวกของจีออโดคีตอลันนิโคลแมรี่โซเฟียมาเรียและราฟาเอลจะรีบบุกเข้ามาช่วยเหลือเธอ ก่อนที่ลาน่าจะทำการจับกุมรูฟัสไปเป็นการจบเรื่อง ก่อนจะไปรูฟัสได้แสดงถึงเข็มกลัดและสัญญาว่าจะพาเธอไปเที่ยว ซึ่งคาตารีน่าก็ได้ส่งเสียงตอบรับกลับไป ดอกจันบทแทรกของรูฟัสถึงความรู้สึกของเขาที่ค่อยๆชอบคาตารีน่าอย่างไม่รู้ตัวจนอยากจะครอบครองเธอ และเมื่อสงสัยถึงลานาน่าจะเป็นสายลับที่คอยมาแอบสืบเขาที่มีทางเลือกสองทางคือหนึ่งหลบหนีกับสองยอมมอบตัว เขากลับเลือกที่จะยอมมอบตัวแทนเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้พบกับคาตารีน่าอีกครั้ง จีออโดที่มาช่วยคาตารีน่าและรู้ว่ารูฟัสแอบจูบคอเธอ เขาที่ขี้หวงจึงรีบจูบคาตารีนาทันที แต่คาตารีน่ากลับคิดว่าเป็นความฝัน หลังจากนั้นจีออโดมักจะถูกคนอื่นกันท่าเสมอไม่ให้อยู่กับคาตาริน่าตามลำพังอีก เขาที่สามารถแอบมาพบเธอได้จึงได้จูบเธออีกครั้งเป็นครั้งที่สองพร้อมทั้งย้ำเตือนกับคาตาริน่าว่ามันไม่ใช่ความฝันและบอกรักเธอ ท่ามกลางคนอื่นๆที่มาพบและพยายามจะขัดขวางปลอ หนึ่ง ทางด้านของเอียนที่รีบไปช่วยเหลือยังเซรีน่าก็ได้บอกรักเธอ ทั้งยังบอกสาเหตุที่เขาเจอหน้าเธอเท่าที่จำเป็น เพราะจริงๆแล้วเขาเขินอายที่จะได้พบกับเธอ กลัวที่จะทำอะไรกับเธอเกินเลย สอง ลานานอกจากจะเป็นหัวหน้าของราฟาเอลที่กระทรวงเวทมนต์แล้ว ตัวจริงของเธอคือซูซานน่าการที่เธอยอมรับมั่นกับเจฟฟรีย์เป็นการบังหน้าที่เธอจะสามารถทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ได้ ส่วนตัวของเจฟฟรีย์ก็เป็นพวกหลงน้องชายทั้งสามคนและไม่มีความคิดที่จะเป็นพระราชา ทั้งสองที่มีผลประโยชน์ร่วมกันจึงได้เป็นคู่มั่นกันเท่านั้น